มา สรุปคำเว้าคำจาปู่ว่าหันก็แต่งขันขึ้นเนาะค่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมานะคะเพิ่นฝากมาทั้งยิ้มทั้งแตงโมพอเขียนบักแอนะคะพร้อมทั้งของหนักหน่อยขึ้นให้เรียบร้อยเด้อค่ะไล่ซื้อไล่เสียงขึ้นให้แล้วพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย ให้ว่าหลายผู้หลายคนเพิ่นฝากมาค่ะเอาขึ้นให้เรียบร้อย
ครับผม
ค่ะบัดนี้ปู่ก็มีปัญหาอีกแล้วมื้อนี้มีปัญหาให้มาเฮามาตีมาเว้านะคะแม่ครูก็สิเว้าให้ฟัง คือมื้อนี้ ปู่ว่า พากันรู้จักพัฒนาแด่ว่าซั่นละว่าพัฒนา
ครับผม
พัฒนาหน้าบ้านแม่ครูว่าซั่นละว่าทำความสะอาดหน้าบ้าน
ค่ะ
อืม
แล้วก็รู้จักกวาดรู้จักปัดคำว่าพัฒนาแล้วว่า <laughs> ก็เฮาเฮาได้ค่าอาหารเนาะ
ครับ
แล้วก็รถแดงพ่อก็รู้จักเช็ดออกเช็ดให้มันออกแล้วว่า รถแดงปู่เนาะ
เซ็ตให้มันออก
เออเช็ดให้มันออกสำหรับมื้อนี้เด้
โอ้ค่ากับข้าวมื้อนี้
ค่ะสำหรับมื้อนี้แม่น บัดที่นี่ ปู่ละว่าจังซี่บัดนี้ พ่อไปเบิ่งแม่ครูลำอยู่บ้านอัน เสี่ยหำเสี่ยบุญมากป้าบุญมากเนาะ
ครับผม
ของแม่ประไพของพ่อ เอ้ย อ่า ของพ่อบุญมากค่ะเพิ่นก็กับแม่ประไพบางหันก็คือจัดงานวันเกิดวันที่สี่สิงหาค่ะแม่ครูก็เอาทีม นางรำสิมาลำวันที่เก้าธันวาให้ปู่นะแดนเซอร์นั่นน่ะ
เอาแดนเซอร์หางเครื่องนะครับ
แม่นบัดนี้ปู่ละมักเราว่าเรามักแหมยิ้ม
อืม ครับผม
สูตรเหลืองๆมาคืองามแท้เราว่าคือโพดคือเกิดโอ้พอสะออนแล้วพอไปยืนทางหลังพากันเห็นบ่เดี๋ยวบ่โอ้ยไปเห็นเอาจังซี่ไปหลังวันที่สิบหกว่าซั่นจัดให้พ่อได้บ่ว่าซั่น
<laughs>
บอกเฮาโทรหาผู้นั้นผู้นี้โทรหาอั่น พ่อหำโทรหาโทรหาคุณนวรัตน์โทรหาอิหยังก็ได้แตงโม
เอาพี่แตงโมพี่เอาพี่
ค่ะคุณออนนิชา
อ่อนนิชาแล้วก็ผู้ใดอีกของอันนาคน้อยอะนะ นั่นล่ะ
เยาเยาวรัตน์บ่
เยาวรัตน์ผอบแก้ว
ค่ะ
โทรให้เพิ่นเว้านำสิออกซอยบ่ระหว่างสิล่ะ
ค่ะ
สิออกซอยบ่ออกซอยอั่น อันค่าหมอลำหลังวันที่สิบหกพอเสียจัดสิบเจ็ดระหว่างสิล่ะ
ค่ะ
เออฟังดีๆนะคะหลังวันที่สิบหก
อืม
ปู่พอเสียจัดสิบเจ็ดแล้วว่า ออกกันคนละเท่าใดเพิ่นก็เลยรับปากปู่เลยว่าออกกันคนละร้อยเจ็ดสิบ ทวงออกว่าหาร้อยเจ็ดสิบบ่แม่นปู่ว่า ร้อยเจ็ดสิบเออถูกต้องว่าซั่นแตงโมก็ว่าออกเจ็ดสิบปู่ก็งึกหัวอยู่แต่ว่า เราเรียกว่าร้อยเจ็ดสิบพอดีเราว่าได้ บัดที่นี่คุยกับคุณนวรัตน์ คุณนวรัตน์เป็นเจ้าภาพให้พ่อบ่ซั่นเจ้าภาพหมอลำ เราก็เลยว่าเป็นทำไมจะไม่ได้เป็นให้พ่อได้ ก็เลยว่าอ้าวพ่อสิให้ร้อยให้ออกซอยหมู่เด้อร้อยเก้าสิบว่าซั่นบัดนี้ของคุณนวรัตน์เพิ่นได้ร้อยเก้าสิบซุมอื่นได้ร้อยเจ็ดสิบหมด
อื ม
ค่ะ
ครับ
นี่แหละคือคือปัญหาแล้วบัดที่นี้เราเรียกว่า เมื่อเมื่อวันที่สิบเจ็ดคันล่ำน่ะอย่าลืมพวงมาลัยให้หมอลำสมจิตกับหมอลำหอมหวนปู่ว่า ให้เอาท่อกันพวงมาลัยให้เอาสองพวงแล้วย้ำที่ที่สองพวง
ค่ะ
อืม
สองพวงต้องท่อกันสองพวงต้องท่อกัน อันพวงละเก้าสิบพวงละเก้าสิบระหว่างสิแหม พวงละเก้าสิบไปเตียวเด้อค่ะพวงละเก้าสิบแต่ว่าสองพวงท่อกัน เข้าใจบ่นี่นี่แล้วว่าพวงมาลัยมันต้องกลม เราก็เลยเขียนให้นั่นล่ะก็คือ ยิ้มเพิ่นสู้บางหนึ่งหั่นเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะฮู้จักบ่มานี่หันเขียนบ่เป็นพ่อสิเขียนให้เราเลยว่าสิมันท่อกันเด้ ของหมอลำสมจิตก็ท่อกับหมอลำมันของแม่ครูแล้วว่า
ครับ
คันคันคันบ่ท่อกันสิว่าลำเอียงแล้วว่า อันนี้ก็คือปัญหาอีก อาจจะเป็นหวยรัฐบาลไทยถ้าเฮาอยากหยิบจิบจับไว้คือสิเป็นเลขเบิ้ลข้างหนึ่งก็บ่รู้เนาะ
ครับ อา
เพราะว่ามันออกสองหาได้บางหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืม
งวดนี้ก็บ่แน่ ห้ามเบิ้ลทั้งบนทั้งทางล่างเฮ็ดได้ล่ะแตงโม
เออ
<laughs> พวงมาลัยสองพวงให้เอาท่อกันแล้วว่าท่อกัน แต่ว่าคนละเก้าสิบแต่ว่าเก้าสิบแต่เราเราเราก็บ่ถิ่มเก้าสิบคือเก่าเนาะ
ครับผม
ค่ะเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ล่ะติแม่ครูว่าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หรือจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์จังซี่ ค่ะ ส่วนมากหาที่เราบอกเป็นตัวบ่ได้หาลางเที่ยเราเว้าจังซี่ ถ้าฟังเสียงพอวันที่สิบห้าแล้วว่าประมาณวันที่สิบห้า สิบห้าแล้วก็สิบหกเด้อค่ะเด้อ อันมื้อนี้ได้บ่พอบ่บ่บ่ถ้าซั่นละว่า เอาเอาคำเว้าเรามามามาเว้าให้ฟังแล้วก็ให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็ มาตีเป็นการบ้านไป
ครับผม
<laughs> ให้เป็นการบ้านก่อนก่อนปู่สิเฉลยวันที่สิบห้า สิบหกเนาะค่ะ วังหนึ่งหันก็มีผู้ใด แม่ครูฝันได้คักฝันได้สิบห้างวดว่าหันนี่เนี่ย
ครับ
ฝันว่าได้สิบห้าออกปากเป็นผู้เฒ่ามาเว้าบัดได้แท้ปู่เพิ่นก็มันก็สิเว้ามันก็สิออกบ่ได้เว้าบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
เว้าจั่งใดก็เว้าออกปากบ่ได้แต่แม่ครูหูเมียขึ้นมาปากงับๆสิบห้า สิบห้า สิบห้าแม่ครูนวลเอาสิบห้าว่าซั่น
ปู่ก็บอกว่าหามาแท้แน่นอน มาอีหลี มา มาจั่งใดก็มา
ปู่ก็บอกว่าหาเสียจวนมาตัวเดียวมาแท้ของแม่ครูก็มาตัวหนึ่ง มึงดูของแม่ครูมาสองกับเจ็ด
ครับ
ของเสียจวนมาหามึงดูหันแม่นคนนั่น คิดได้นะห้าสอง
ครับ
ห้าสอง
เออ
เจ็ดสองแค่นั้นล่ะ
ครับ
ก็คือเคียวพวกเราออกมาตีได้นะคะแต่ว่ามันก็แม่นอีหลีเพราะว่ากับแม่ครูก็เขียนให้อยู่เนาะค่ะเขียนว่าของแม่ครูมาสองกับเจ็ด
ครับ
ของเสียจวนมาหาแค่นี้ยังเอาบ่ได้แม่ครูก็ยังเอาอย่าง
คนก็ได้นำปัญหาของปู่คือแหวนสองวงล่ะครับ
แม่นบัดนี้ปู่ละว่าจังซี่บัดนี้แหวนสองวงจังซี่นะ
ครับ
วงละห้าบาท
ข้างละห้า ข้างละห้าสองวง คำว่าวงก็มีศูนย์นี่ล่ะห้าศูนย์บ่มาอีกล่ะเห็นบ่ในคลิป
เออสมมุติครับ
แล้วก็บอกคำนี้เพราะเราหูจักว่าแม่ครูบ่ซื้อห้าศูนย์อยู่แล้วแม่ครูบ่ซื้อจักบาทห้าศูนย์แต่ว่าห้าสองได้นะคะห้าสองได้แต่ว่าก็บ่ได้ก็บ่ได้หลายหันออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งมาแม่ครูได้เต็มๆค่ะเพราะว่าอันนี้เลขฝันฝันสิบห้าแหม
ครับผม ครับผม ครับ
นี่นี่ก็คือถือว่าดวงนะคะถือว่าโซ่เข้าบ่ทันเข้าของแม่ครูคือกันพิจารณาเบิ่งอาการช่วงเข้าพรรษาคือว่าละปู่เพิ่นสิเน้นตัวตรงบ่ได้บ่มื้อนี้เราเว้าแล้วเราว่าเป็นปัญหาเราว่าพวงมาลัยทอกันทั้งสองพวงสองพวงต้องทอกันสองพวงต้องทอกันค่ะพวงละเก้าสิบพวงละเก้าสิบระวังสิแม่
อืม ครับ
เฮาก็คือสิเอาเก้าศูนย์เก้าศูนย์มาเฮียงกันก็อันนึงเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ติ
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ตีได้คือกันเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมมันเพียงกันเด้
เออแม่นอีหลีเด้อย่าอย่าลืมเด้อ
ครับ
ก็ก็ให้ฟังคักๆนี่แหละแม่ครูก็เอาเอาถ่ายทอดคำเว้าปู่
<laughs> ครับผม
แต่แต่ว่าที่แน่ๆออกค่าหมอลำร้อย ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วก็ให้คุณนวรัตน์ร้อยเก้าสิบ
อื
ให้เป็นเจ้าภาพร้อยเก้าสิบเป็นเจ้าภาพ
ม ครับ
ขั้นขั้นนั้นพ่อสิบ่ให้เต้นนำแล้วว่าต้องออกผู้ละร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าก็แปลกให้ทั่วงอกบัดนี้ฮู้จักว่าทั่วงอกบ่มีเงินแล้วว่าเอาว่าสิทั่วงอกพ่อลิตูนแหมพ่อพ่อบ่ให้ออกน้ำหมู่ดอก <laughs> ครับบ่ให้ออกน้ำหมู่แต่ว่าสิให้ทิปว่าซั่นให้ทิปสิบเจ็ดบาท
ครับ เอ่อ
<laughs> นี่ล่ะแต่ว่ากันอยู่ในหนึ่งเจ็ดศูนย์นั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ซ้ำว่ารถแดงปูแล้วเนาะหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ รถแดง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแม่ครู่ก็บ่ทันไปหยิบจักใบเจืออยู่เดี๋ยวนี้หลาบอยู่
<laughs>
<laughs> โอ้ยไปทุ่มโตเพียดคักแม่ครู่ทุ่มทุ่มสิบห้าทุ่มมันเอียงก็อันเก้าเกียรบ่หั่นค่ะคือกันกับเครื่องเก้าศูนย์นั่นล่ะอันที่ที่แม่ครู่ไปหยิบมันล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะสู้ต่อไปแต่เฮาก็เอาตามทุนเฮาบัดนี้ <laughs> อย่าไปเกินตัว
<laughs> ครับผม
ค่ะอันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังก็อยากให้ได้เนาะ
ครับ
แต่ปู่เราเลยเขียนให้นี่ล่ะเบิ่งในกระดาษ เอ สี่ เดี๋ยวพวกกันทั้งทีมงานเฮาเพิ่นสิถ่ายให้เบิ่งดอก
ครับผม
ปู่เราเขียนบัดที่แรกเราเขียนเลขสองก่อน
ครับ
แม่นครับ
เนี่ยฮู้จักบ่พวงมาลัยสองพวงเนี่ย
อ่า
ครับ
วันนี้พวงมันเป็นมันเป็นวงกลมจังซี่เราเลยเฮ็ดวงกลมสองวงแล้วเลยเขียนคือจังสองศูนย์ศูนย์น่ะ
ครับ
ครับ
เราเขียนระบุว่าวันที่สิบหกพอจังซี่นะคะก็เขียนเก้าศูนย์นำ
ครับ
ก็มีแค่นั้นอันนี้แม่ครูคิดว่าหวยรัฐบาลไทยแต่ว่าแม่ครูก็บ่ทันคำนวณออกมานะว่าว่าว่าเป็นตัวใดของแม่ครูแต่เราก็รอกันนะคะรอซะก่อนสิได้มาจับใส่กับของเสี่ยจวน
ครับ
ค่ะใจเย็นๆอันนี้ก็เฮาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ซะก่อนก็ได้เลขเป่านะคะแต่ว่าแม่ครูก็บ่คิดว่ามันสิเป่าดอกแต่ว่าปู่เราคือว่าว่าทอกันทอกันจังซี่นะเพิ่งจะได้นิมนต์ปู่มื้อนี้นะคะนิมนต์ปู่เพราะแม่ครูก็ติดงานค่ะสำหรับวัน
ครับผม
วันที่ยี่สิบสี่แม่ครูก็ติดเดือนนี้ล่ะค่ะแต่ว่าก็มื้อมื้อเดือนตุลานี่ก็สิมีวันที่สิบสองนะคะอยู่บ้านข้าวสารที่ที่จองไว้บุญกฐิน
อืมครับผม อืม
บอกไว้นะให้ เอฟ ซี เพิ่นจองหมอลำสิบเก้าติดกลางเว้นกลางคืนนะคะ
ครับ
เดือนตุลาสิบเก้าบ่ได้สิบสองบ่ได้เพราะว่ามื้อวันมื้อมื้อเดือนเดือนตุลานี่งานค่ะผู้ใดว่าโอ้โชคมันสิจองกันหมอลำไปลำกันได้จังซี่นะ
ครับ
ค่ะเฮาก็จังขอบนปู่เอาเว้าเอาเนาะค่ะเงินบางเทื่อบางทีเฮาบ่คาดบ่ฝันดอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมีจริงเนาะค่ะแม่ครูก็บ่คิดว่าสิได้มาเฮ็ดมาสร้างทางวัดวาอารามปานนี้แล้วก็บ่คิดว่าสิได้มีรถลาขี่ขนาดนี้จังซี่นะคือคือห่างเที่ยมันมันซ้ำความฝันนะยิ้ม
แม่นครับ ครับผม แม่นครับ
คนเฮามันมันมันยากอยู่ค่ะในการที่เฮาสิพลิกผันชีวิตมาแต่ว่าเฮาก็เดินแบบระวังนะคะคือให้คติธรรมสอนใจคือปู่เราก็สอนเฮาในตัวสอนแม่ครูในตัวล่ะเฮาก็เคยทุกข์เคยยากเคยลำบากมาหมดนั่นล่ะค่ะแต่ว่าบัดนี้ยามเฮามีเงินจังซี่เฮาก็สร้างให้มันเป็นประโยชน์จังซี่นะให้เป็นประโยชน์ส่วนรวมนำแม่ครูก็ไปซอยทางวัดวาอารามนำจังซี่ยามบ่มีโชคยามโชคบ่เข้าแม่ครูก็งดงดไว้ก่อน เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยจังซี่แม่ครูก็สะสมไว้ถึงเวลาแม่ครูก็ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าแล้วค่ะสร้างพระธาตุเจดีย์อยู่วัดโพชุ่มพร้อมกับอยู่วัดป่าบ้านมืดนะคะหลายอย่างเนาะค่ะยังค่าอยู่วัดป่าบ้านมืดก็หลายคือกัน
ครับผม
ค่ะก็จังไดบัดนี้งบเฮามันน้อยจังซี่แหมคือบ่ทันได้งบแม่ครูก็ต้องรอให้ปู่โปรดภายงวดนี้ล่ะคันงวดนี้ได้โชคได้ลาภแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าใหญ่นะคะไปถวายสร้างพระธาตุเจดีย์อันเฮาบ่ทันมีเฮาก็บ่เป็นหยังนะคะบ่ได้บังคับกันการทำบุญนี่ก็มันเกิดจากจิตจากใจแล้วก็แรงบันดลบันดาลแล้วก็คำว่าขอพรขอปู่นะคะผู้ละคนบนสาธุเด้อให้ได้จักห้าแสนเด้อจังซี้ให้โชคให้หมานเด้อสิได้หมอลำสิได้ให้ปู่มาเหยียบบ้านเหยียบซองมาเบิ่งบ้านเบิ่งซองให้จังซี้เพิ่นเพิ่นก็ได้จังซี้แหม
ครับผม
ก็หาลางคนก็สาธุเด้อให้ได้เป็นล้านจังผู้ลางคนก็บ่เคยถือเป็นล้านอาจจะถือห้าแสนหกแสนแม่นบ่
ครับผม
ก็ได้เป็นล้านห่าเที่ยได้โดยบังเอิญเด้ค่ะห่าเที่ยเฮาเข้าลงผิดจังซี้เฮาเข้าบนล่างจังซี้เฮาหยิบผิดจังซี้มันก็ได้แม่ครูเคยเป็นนะคะแม่ครูเคยถือถือหลายก็เคยถือน้อยก็เคย
อืม
<laughs> หมดก็เคยค่ะเรื่องมีได้มีเสียนี่แหละอันซุมื้อนี้มันมันเป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะมันเป็นการเสี่ยงโชคบ่ว่าว่าสิได้ตลอดแล้วบางเทื่อบางที่ช่วงเพิ่นเพิ่นเข้าพรรษานะคะพระเพิ่นก็บวชอยู่วัดป่าบ้านมืดนี่สามรูปสิ่งที่แม่ครูพาเฮ็ดก็บ่ได้สูญหายไปไสคือจังกุฏพระจังซี่เนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
เอฟ ซี ลูกหลานปู่มาบวชจังซี่ก็ได้อยู่จังซี่ล่ะค่ะก็บูรณะทางวัดวาอารามไปนำจังไดแม่ครูก็ขออวยพรนะคะให้ เอฟ ซี สายบุญสุผู้สุคน มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
สาธุครับสาธุ
สาธุสาธุครับ
โอเค
พ่อคนมีกำลังใจ
สวยละ
ส่วนที่ตีให้เราหกหกเลยสิ ตีเรื่องอะไร
ให้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำของปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ค่ะปู่ก็รับปู่ก็ให้ปัญหาพร้อมเนาะค่ะอันนี้ค่ะคือปัญหาของปู่ค่ะ หลังวันที่สิบหกเนาะค่ะปู่ตาให้ทำพวงมาลัยสองพวงให้คุณพ่อสมจิตบ่อทองหนึ่งพวงแล้วก็ให้แม่ครูพวงหนึ่งและปู่ก็ย้ำว่าให้เอาคนละเก้าสิบให้เอาทอกันว่าซั่นว่าเนาะค่ะเกินก็บ่ได้ซั่นว่า อย่าลืมเท่ากันค่ะค่ะปู่ให้เป็นปัญหาเนาะค่ะให้ เอฟ ซี ตีปัญหาปู่ให้มันมานเด้อค่ะเด้อสำหรับพวงมาลัยสองพวงปู่ให้เท่ากันแต่คนละเก้าสิบค่ะก็คือปัญหาไอ้งวดที่แล้วเนาะค่ะแหวนสองวงวงละห้าบาทเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ได้โชคได้มานค่ะนำปัญหาปู่หลายคู่หลายคนอยู่ค่ะ เพราะว่าทางทีมงานก็เขียนลงให้อยู่เนาะค่ะ ค่ะนี่เป็นแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะของปู่เฮาค่ะ แนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ค่ะ ค่ะมื้อนี้เนาะปู่ให้ค่ากับข้าวกับน้ำไอ้แตงโมขึ้น ขันแล้วกันแล้วก็เอาน้ำค่ะที่ เอฟ ซี ฝากแตงโมมาถวายปู่เนาะค่ะ รวมบุญกับปู่เฮาค่ะปู่บอกว่าให้แตงโมไปขึ้นจอแล้วก็ให้บอกให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่แม่ครูเนาะค่ะห้าเจ็ดศูนย์ค่ะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ปู่บอกว่าให้ออกกันมื้อนี้เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะมีสองรายการเนาะค่ะ สองรายการปู่บอกว่าสิไปใส่มาใส่ก็ให้พากันพัฒนากันว่าซั่นว่าพัฒนาสามัคคีกันจึงค่อย จะได้โชคได้ลาภเนาะค่ะศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหกหกค่ะ พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับปัญหาของปู่เนาะค่ะ ก็คือแตงโมโชว์ให้เบิ่งแล้วค่ะ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เนาะแล้วค่ะไปรีเบิ่งค่ะให้โชคดีทุกคู่ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางค่ะกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ